สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆในช่อง YouTube นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก่อนที่เรานะคะ จะไปทำอะไรให้เรารู้สึกขอบคุณร่างกายของเรานะคะ แล้วจิตใต้สำนึกก็จะจำนะคะทุกคน คือในช่วงการที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ย แรกๆค่ะนะ หนึ่งในสามวันเนี่ย คุณอาจจะแบบมันต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอะ มันจะปวดหัวนิดนึง พอเราเคลียร์จิตไปบ่อยๆ รู้สึกสำนึกรู้คุณทุกสิ่ง แล้วจะทำให้เราหายปวดหัวนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
ขอบคุณ หัวใจของฉัน
ขอบคุณ สมองอัจฉริยะของฉัน
ที่ยังเต้นตุบๆอยู่
ที่จำแต่เรื่องราวข่าวดีฉันรักเธอนะ
ที่ยังมีทรงคุณค่า ที่อาจจะพูดไม่เก่งนะคะ เหมือนครูบาอาจารย์นะคะ
ขอบคุณ
แต่ว่าให้เรารู้สึกดีกับตัวเราเองนะคะ
หูของฉัน ที่รับฟังแต่เรื่องราวด
ขอบคุณ
ีๆ สิ่งดีๆเท่านั้น
กระดูกของฉันที่แข็งแรง
ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างที่ช่วยทำช่วยฉันทำงานได้อย่างดีเยี่ยม
ขอบคุณ มือของฉันที่ช่วยให้ฉันหยิบจับอะไร
ขอบคุณเธอมากๆที่เธอยังอยู่เคียงข้างฉันตลอดมา
ก็ได้เงินได้ทอง ขอบคุณ
ขอบคุณจมูกของฉันที่สูดเอาแต่ออกซิเจนดีๆมาเลี้ยงร่างกาย
ฟันของฉัน ที่แข็งแรง ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์
ขอบคุณ
ที่ทำให้ฉันยังมีคุณค่า
ปากของฉัน ที่พูดแต่สัจจะวาจา
ขอบคุณ
ขอบคุณหัวใจของฉัน
เนี่ยประมาณนี้แหละค่ะทุกคนก็ให้ขอบคุณร่างกายให้ครบนะคะ
ที่ยังมีลมหายใจอยู่ ขอบคุณสติสัมปชัญญะของฉัน
แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายของเราอ่ะ มีสุขภาพดี
ที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม
มีแต่เรื่องราวดๆนะคะ
ขอีบคุณเงินสมาชิกพันล้านของฉัน
ขอบ แล้วก็มาขอบคุณ
ที่เลี้ยงดูฉันได้ทั้งครอบครัว
ทั่วไปขอบคุณห้องนอนที่ทำให้ฉันนอนหลับสบาย
ขอบคุณ เงินทองมากมายที่หลั่งไหลมา
ขอบคุณห้องน้ำ
ง่ายๆ
ที่ทำให้เรามีห้องน้ำอาบสบายสบายเย็นสบายกายสบายใจ
สบายๆเลี้ยงดูครอบครัวฉันได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณเงินเก็บในบัญชีของฉันที่ฉันมีเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณ สมมุติว่าเราค้าขายใช่ไหม
ให้เรารู้สึกว่าเรามีแล้วเราได้แล้วนะคะ
ขอบคุณขนมสังขยาของฉันที่ช่วยเลี้ยงฉันได้ทั้งครอบครัว ขอบคุณเธอมากๆเลยนะ
ขอบคุณ
ถ้าเราพูดด้วยคำว่ารักนะยิ่งดีค่ะนะคะ
ขอบคุณกัลยาณมิตรของฉันที่รักและ
ขอบคุณขนมนะฉันรักเธอนะที่เธอมาช่วยเหลือ
ปรารถนาดีต่อฉันทุกคน
แล้วก็รักฉัน
ขอบคุณ
ขอบคุณลูกค้า ที่ปรารถนาดีที่ใจดีกับฉันแล้วก็
ขอบคุณลูกของฉันที่น่ารักและเป็นอภิชาตบุตร
มาสนับสนุนขนมของฉันมาสนับสนุนสินค้าของฉัน
ขอบคุณแฟนของฉัน ที่รักฉันคนเดียว
ขอบคุณ
และ
ครูบาอาจารย์
เป็นอภิชาตบุตรแฟนเช่นกัน
คุรุทุกท่านที่ให้เราได้เจอ
ให้เราขอบคุณค่ะสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่ง
ความลับนี้ ที่ทำให้เราโชคดี มีแต่เรื่องราวดีๆ
ที่อยู่รอบกายเรานะคะ ตื่นเช้ามา
พี่ลืมพูดในเรื่องของขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สัจจะวาจา
พอเราขอบคุณร่างกายเสร็จ นั่งสมาธิหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วเราก็ไปทำภารกิจได้เลยไปเจออะไรเราก็ขอบคุณ
เราก็ในในช่วงแรกๆอ่ะในการเคลียร์จิตนะคะ
รู้สึกว่าเขาดีกับเรา
เราก็จะระวังคำพูดเราหน่อยนะคะ
รู้สึก
อย่าพูดในทางที่ไม่ดีให้คิด
ซ้ำๆบ่อยๆค่ะจิตใต้สำนึกเขาจะจำ
พูดในทางที่ดีอ่ะ
พี่นิดแปลกใจตรงที่ว่าตอนสมัยที่แบบ
เราก็ต้องเตือนสติตัวเองด้วย
พี่นิดสวดคาถาแม่นางกวักคาถาองค์พ่อพระพิฆเนศอ่ะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเกื้อหนุน ให้ครอบครัวเรามีแต่เรื่องราวดีๆ ปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายทั้งปวง ค้าขายร่ำรวย ค้าขายดี มีความสุข อ่ะ ขอบคุณความสุขที่มีมากขึ้นทุกวันทุกวัน ขอบคุณครอบครัวของฉันที่มีแต่ความสงบสุข ขอบคุณ ขอบคุณการงานการเงินสุขภาพความรักของฉัน ขอบคุณทีมงานของฉันที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณ ห้องของฉัน ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง ขอบคุณบ้านของฉัน ที่ทำให้ฉันอยู่แล้วมีความสุข แล้วก็อยู่แล้วปลอดภัย อยู่แล้วสะดวกสบาย อ่ะ อำนวยความสะดวกสบายให้กับฉันได้อย่างดีเยี่ยม นะคะ ให้เรารู้สึกขอบคุณค่ะนะ วันนี้ นี่แหละ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ หรือเราก็ดูคลิปที่พี่แชร์มาให้ค่ะ นะคะ พี่จะตั้งใจฝึกจิตตัวเองนะคะ เกิน เก้าสิบ วันค่ะ เพื่อจะทำ รู้สึกได้เลยค่ะ พี่เคลียร์จิตแล้วมันจะแบบปวดหัวนะคะทุกคน ก็ลองทำดูค่ะนะคะ ทำเกิน เก้าสิบ วันที่เราคิดบวก เกิน เก้าสิบ วันค่ะ แล้วก็ชีวิตเราจะดีค่ะ ดีขึ้นแน่นอนค่ะนะคะ ขอให้เราเชื่อเถอะว่าการที่เราเชื่ออย่างนี้แล้ว แล้วก็ลงมือทำด้วยนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความสุขความเจริญ ค้าขายร่ำรวย พบแต่สิ่งดีๆ โชคดีค่ะนะคะ วันนี้พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม แล้วก็ กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ ไปแล้วค่ะ